สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวป้อมนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บ่าวป้อมก็มีข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟไม่สำเร็จนะครับก็มีวิธีเช็คมาฝากนะครับ อัปเดตความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะครับเกี่ยวกับค่าน้ำและค่าไฟหลังคณะรัฐมนตรีนะครับได้ลดค่าน้ำและค่าไฟเดือนละไม่เกิน315 บาทให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสามารถลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาคในสิทธิ์ได้สิทธิ์ในรอบบิลถัดไปนะครับเช่น ลงทะเบียนเดือนตุลาก็จะได้รับเงินคืนในรอบวันที่18พฤศจิกายน64อย่างช้าสุดคือวันที่18ธันวาคม64นะครับโดยเงินที่จะคืนมานั้นจะมาในรูปแบบของการจ่ายเข้า e-money ภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆวันที่18ของทุกเดือน ซึ่งสามารถกด เป็นเงินสดนะครับผ่าน ATM ได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนนะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับการไฟฟ้านครหลวงนะครับสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงได้นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ข้อมูลแรกคือรหัสข้อมูลรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้านะครับเลขมิเตอร์ไฟฟ้า ที่ต้องเข้าร่วมโครงการเฉพาะหมายเลข8หลักนะครับ บัญชีแสดงสัญญาเฉพาะหมายเลข9หรือ10หลัก ชื่อนามสกุลระบบจะค้นหาจากรหัสเครื่องหน่วยไฟฟ้านะครับที่อยู่ระบบจะค้นหาจากรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรของผู้ลงทะเบียนและอีเมลนะครับของผู้ลงทะเบียนและก็สามารถกดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ ทางด้านของการไฟฟ้านะครับส่วนภูมิภาคนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ1ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่ ระบบกำหนดนะครับได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขโทรศัพท์มือถือนะครับหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้ารหัสเครื่องวัดไฟบิลประจำเดือนแล้วก็จำนวนค่าไฟฟ้าหลังจากนั้นจึงกดยืนยันข้อมูลนะครับ ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำนะครับสามารถเข้าลงทะเบียนนะครับตามขั้นตอนได้นะครับคือ1นะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน รับสิทธิ์ลดค่าน้ำนะครับผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ 2การประปาส่วนภูมิภาคหรือการประปานครหลวงนะครับมี2อันนะครับ2นะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนนะครับตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ3อย่าลืมนะครับกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับของผู้ถือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เป็นผู้ลงทะเบียน 4 กรอกอีเมลของผู้ลงทะเบียนนะครับถ้ามีนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียนนะครับถ้ามี 5 เลือกสาขาของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ 6 กรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำเลขที่ผู้ใช้ไฟของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการนะครับ 7 เลือกรูปภาพที่ปรากฏให้ถูกต้องแล้วคลิกปุ่มตกลง นะครับ ถ้าการลงทะเบียนนะครับในเว็บไซต์ใด ไม่สำเร็จนะครับสามารถ ลงทะเบียนขอสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟได้ที่สำนักงาน สาขาประจำเขตใกล้ที่พักนะครับ สาขาสำนักงานเขตก็คือเช่นการไฟฟ้าเราก็เอาบัตรไปยื่นที่การไฟฟ้าในเขตในอำเภอที่เราอยู่ ประปาก็ไปยื่นนะครับในเขตในอำเภอที่เราอยู่นะครับได้นะครับ โดยนำนะครับบัตรสวัสดิการนะครับแห่งรัฐแล้วก็ใบแจ้งค่าน้ำค่าไฟหรือใบเสร็จที่ชำระแล้วของเดือนปัจจุบันไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่นะครับ หรือ2นะครับ call center โทร นะครับเฉพาะไฟฟ้านะครับโทรที่เบอร์1129นะครับ ส่วนหมายเหตุนะครับ เราต้องทำการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปก่อนรัฐถึงจะทำการคืนเงินให้ในวันที่18ของทุกเดือน เดือนถัดไปที่จะเข้าให้ในบัตรสวัสดิการของรัฐซึ่งจะสามารถกดออกได้นะครับพูดง่ายๆว่า ใช้คำว่าอย่างน้อย30วันก็ได้นะครับและการเน้นนะครับคือทุกวันที่18ของทุกเดือนนะครับที่จะได้รับเงินคืนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังหากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไม่สำเร็จนะครับก็เข้าไปติดต่อได้ที่สำนักงานที่ใกล้บ้านของท่านได้โดยตรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่มีประโยชน์ข่าวหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับณขณะนี้นะครับที่จะได้มีสิทธิ์ใช้ไฟฟรีนะครับ315 บาท ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับบ่าวป้อมก็ ขอแจ้งให้ทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่เรียบร้อยก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะหาข่าวดีๆนะครับมาเล่าสู่ให้กับพี่น้องฟังอีกรอบนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ